เห็ดปลวก โอ้โหอยู่ในมอสอะ ดอกใหญ่มาก หนัก โอ้โหดูดอกนี่ นี่ โอ้ย โอ้ย ตาย ดูสองดอกนี่ ตัวเองดอกใหญ่มากเลยอะ ดูดิ
โอ้ย
งามงามไปทางนี้ไปทางนี้ตัวเองไปทางพี่เตือน
มันอยู่ในมอสแล้วใช่ไหม
ศาลาอยู่ตรงนั้นอะเห็นไหมศาลา ศาลาสวยสวย ดูดูดู
ดูเห็ด
ป่า ว้ายแอม โอ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
หมุนไป
เขามาหว่านไว้เหรอ ฮะยังก็หว่านข้าว
ตัวเอง
ดูเห็ดโอ้ยตัวเองโหเนี่ย
บานๆ โอ้
โอ
ย้
ย
เก็บแล้วนะ
โอ้ยเก็บเก็บเอาเก็บเลย
บานก็เอาเนาะ
เอาที่หนักๆอะถ้าโบโลโบโลไม่เอา
เต็ม เนี่ยหนักอยู่
เดี๋ยวมันมีเยอะ
จริงเหรอ
เพราะหน้าตัวเองเขาน่ะนู่น
นั่นเหรอเห็นไปเลย
พี่เตือนมีเป็น <laughs> ร้อย <laughs> ฮะ อะไรเนี่ย
ถ้าไม่มาวันนี้ตายเลยเสียดายตายเลยมันบานเลย
ตายตายตายหนังแอม เออเนี่ย โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวจะตะ
โอ้ยดูนี่ ดูนี่ค่ะโอ้ยดูนี่อีก นี่ เนี่ยแต่ละม่งแต่ละบ่อนก็จะเป็นแบบเนี้ย เก็บไม่หวาดไม่ไหวต้องหนีเห็ดนะ พากันหนีเห็ด <laughs> พากันหนีเห็ดอุ้ยเนี่ย ดอกอวบๆโอ้ยอันนี้มัน ถ้ากิน โอ้ย โอ้ยนี่
เลือกเอาเนาะ
เลือกเอาตัวเอง สวยเลือกได้
เลือกได้อันนี้
เลือกเอาโลด ดูในนี้นะ นี่ เห็นไหม งาม งามแต่งามว่า งามประลำประเหลือ โอ้ยเมาเห็ดนะคะนี่คือเมาเห็ด <laughs> นี่คือเมาเห็ดของจริง <laughs> ดูนะคะโอ้ยเห็ดเห็ด เห็ดค่ะพี่น้องเอ๋ย ดูนะคะ เอาเน่า อันนี้เน่านะ เราทำเวลานะคะ เก็บเห็ด เพราะว่าไม่งั้นไม่ทัน เห็ดเยอะมาก เก็บมา20 ปีก็เยอะทุกปี ไม่เคยลดหย่อน เห็ดนี้มันทำไมเยอะจริงๆ นี่ ดูนะคะ โอ้ย นี่ นู่นอีกดอกนึง เห็นไหม นี่ โอ้โห เอา นี่อีกดอกนึง นี่นะคะ นี่ กลบกลบกลบ โอ้โห ความ อวบ น่ากิน โอ้ย ไปต่อ ดูพี่น้อง เราเจออะไร ดูเห็ด มาสตาเกะ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เห็ดปลวกญี่ปุ่น เห็ดปลวกฝรั่งกลุ่มนี้ โอ้โห สวยอะ สวยอะ เอาตะกร้า ลากวางไว้ไหนฮะ ละ สวยมาก ขอบอก เนี่ย ป๊าด ดูพี่น้อง
ง่ายเลย
พี่น้อง ดู แอมเนี่ย งามอะ ดูดิ
ดูดิ
เก็บตัวเอง เก็บเลย
สวยหายัง
เก็บ ถ่ายไปเลย
เดี๋ยวดึงออกมาตัวเพื่อนมัน
เก็บเก็บเก็บ พูดนะนู่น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 อุ้ยเป็นเส้นไปนู่นนะ
ว้าย โอ้ยตาย
ดอกใหญ่ด้วย
กีด
นี่ ไม่ได้เอาหนังสือพิมพ์รองเลยตัวเอง
มันดูดหนังสือพิมพ์อ่ะ เราจะหาใบไม้ลองเอา แต่ยังไม่มีโอกาสลอง
นี่ไงนี่ไง นี่ นี่ไงใบไม้
ไม่ได้หาใบไม้เลย
นี่นี่นี่
นี่
งามงาม
งามมาก
แถวเนี้ยมันดอกใหญ่
โอ้ยโอกาสแต่เล็บขบมันหายไป
<laughs> ล้ม
มาวันนั้นเล็บขบเฉยเลยหามันเดินมา
สวยมากเลยนะคะ อวบอวบ ดูเห็ดดอกใหญ่มากเลยนะคะ เรามาเก็บเห็ดในวันฝนตก อันนี้หลังฝนตก ตอนนี้ไม่ตกแล้ว สว่างจ้าแล้ว ดูป่าของเรานะคะ เนี่ย ดอกใหญ่เห็นเลย อยากได้มัสตาเกะว่ะ โอ้โห เนี่ยเห็ดได้ฝนแล้วก็จะยิ่งอวบ สวยสวย โอ้ย ต้องตัดขาแบบนี้นะคะ ชึบชึบชับชับเลย ใส่ตะกร้านะคะแบบนี้ วันนี้วันที่ 1 ตุลานะคะ เพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเต็มเลยวันนี้เราเลือกเอานะ ทำยังไงวะ นี่ด้วยค่ะ ตัดแบบครึ่งไปเลยนะคะ เห็ดเราเยอะ ดอกบานไม่เอานะ แต่ดอกบานน่ะรสชาติเขาอร่อยนะ เอาไปทำน้ำพริกแจ่ว โอ้ นี่นะ นี่ดอกนึง โอ้ ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี่ โอ้ นี่ โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
สี่ดอก
ชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมี
โห
in Japan ด้วยนะคะ
ไปต่อค่ะ
สำหรับการเก็บเห็ดป่านะคะ มันก็จะอันตรายแล้วก็ มีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยนะคะ ใครที่กำลังจะคิดจะอยากจะเก็บเห็ดก็หาซื้อหนังสือมาค่อยๆศึกษานะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งกินอะไรที่แบบ
สวยเหลือเกิน
เราไม่แน่ใจนะคะ ให้ถามผู้รู้ด้วยนะคะ อันนี้ก็แม่หมีก็เก็บเห็ดมา 20 กว่าปีตั้งแต่ที่มาญี่ปุ่นเลยนะคะ พ่อปู่แม่ย่าก็พาเข้าป่าตลอดเลย ช่วงแรกๆแม่หมีก็จะซื้อหนังสือญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ มาหัดอ่านมาหัดเปิดดูแต่ละ เห็ดนะคะ แล้วก็ไปเก็บเห็ดด้วยแต่ละป่าต้นไม้เป็นยังไงให้ศึกษาก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊าย